Könnt ihr mich hören? Könnt ihr mich sehen? Könnt ihr mich fühlen?
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะกลับมาพบกับผม heartrocket กันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ก็ใครๆก็รู้นะ Minecraft เป็นเกมยังไงก็เป็นเอ่อเกมเพื่อนเหมือนกัน <coughs> นะครับ โอเคมาอยู่กันเลยเป็น Survival เนี่ยเอาเป็นไม่เอาเอาเป็นนี่แหละเฮ้ยกดผิด Survival ชื่อเซิร์ฟอือฮะอือฮะ <laughs> S โอเคครับเลยมาทำไมแสงมันน้อยจัง โอ้โหอ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอไปปรับอะไรนิดหน่อยนะ มาต่อกันเลยอืมก่อนอื่นทรายจำเป็นนะในการทำกระจก โอเคไปตัดไม้ก่อน ไอ้หมู หมู <coughs> โอ้เสียงแหบเอาเจอไม้ต้นไม้บล็อกไม้ขาวครับทำไมเสียงเป็นอย่างนี้วะอืมเอ้ยเอ้ยอะไรดันหมูเหรอหมูเหรอหมูเหรอเอาดันเอ้ยหมูเหรอหมูอือไปเก็บไป จัดไปเสียงอะไรอุ้ยหมูหมูไม่ตายสักทีอ่ะโอ้ยอันนี้เป็นสูตรของผมนะครับ ตอนกลางวันเนี่ย วันแรกเนี่ยผมจะตัดไม้แบบ แล้วก็ฆ่าแกะนะครับ มีสองอย่างที่ต้องจำเป็น <laughs> ทำยังไงก็ได้ให้ตัดไม้เร็วที่สุดเออ อืม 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 พอแล้ว อืม แกะ เฮ้ย เฮ้ย กระตุกเนี่ย เป็นการเนี่ยครับ โอเคครับ ครับไม้สติ๊ก วาง เอาเราจะคราฟเป็นดาบก่อนนะ ไอ้แกะ แกะ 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 ยังไม่ตาย ไหนอะ อืม โปะโปะ อ้าว กระตุก เอ่อ คราฟเป็นขวานที่ โอ้ย ตึ๊ด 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 เอ่อ สติ๊กเป็นไม้ part แรกเราจะทำสักวันหนึ่งครับ วันใน minecraft ไม่ใช่วันจริง วันจริงนี่โอ้ยตาบอดพอดี ใช่ไหมโอ้ขุดหินก่อน จำเป็น จำเป็น ไม่ตรงตามหลักสูตร ใช่ไหม เอ่อ เอ่อ อือฮึ อือฮึ อืมทำไมเสียงมันขุดวัวจัง อือฮึ โอเค ทำไมเสียงขุดรัวจังครับ ขึ้นไปก่อน เดี๋ยว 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 ทำไมแสงมันน้อย เดี๋ยวขอปรับแสงมัน สว่างอยู่ไหนวะ อ่ะ อันนี้นี่ โอเค มาละ เอา กระตุย เฮ้ย วัว วัว วัวเว้ย ฮะ ฮะ วัว อันนี้ก็วัว ฮะ อืม อือฮึ ก่อนอื่นเลยนะ สร้างบ้านที่ใกล้น้ำไว้แกะ แกะ แกะ ตัวสุดท้าย อุ๊ย เออ จ้าอืออือเรียบร้อยนะครับ เราจะสร้างบ้านตรงนี้เลย เออเป็นการ ไม่เสียเวลาเราสร้างกันเลย อ่าฮะ สร้างแบบ กากากก่อน เออทำไมมีไม้แค่หกบล็อก บ้านที่จริงเนี่ย เร่งด่วนนี้สร้างด้วยดินก็ได้นะ อืม สร้างเตียงนอน วางกันเลย บ้านเราต้องสร้างให้น้อย แต่ไม่ใช่เล็กจนวางเตียงนอนไม่ได้นะ โอเค เป็นการสร้างแบบ original อือฮึ เอาซ้ายมา เอาไม้ เว้ย จมอยู่ดีๆนะ โอ้ย ทำไมกระตุกนี้ เออ จบ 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 แค่นี้ครับ เป็นบ้านที่เหี้ย <laughs> สูง สูงสามบล็อก โอเค แล้วไปหาตัดไม้อีก ฝั่งนี้มีหมู จัดเต็ม เว้ย ทำไมกดยากจังวะ เอ๊ะ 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 ทำไมตีไม่ได้ โอ๊ย มันไปไหนวะ อืม มันติดยานะ ไม่ลืมทำเลย ขวานหินนะ อืม อืม ขวาน ขวาน นี่ไง เรียบร้อย ขุดก็มี จัดไป โอเค ที่ขุดกลายเป็น โอ้ย ทำไมกระตุกงี้ ตัด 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 มันจะได้เร็วขึ้นนะ เสียงขุดมันมันรัวจัง อือฮึ อือฮึ เหมือนจะไม่มีอะไรจะพูด <laughs> โอเค จะค่ำแล้ว เอายังนี่หว่าเอา กระตุกจริงๆเว้ย ถ่ายไปด้วยยิ่งกระตุกกับ สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรียบร้อย ลืมทำเป็นฐานเลย สามบล็อก จบ เรียบร้อย มือแล้ว เดี๋ยวต้องสร้างโครงก่อน นี่ข้ามแล้วใช่ไหม ทำไมมองไม่เห็นเลย โอ้ โอเค นอน เอา โอเคครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวลืมปิด <laughs> บ๊ายบายครับ